ตัวหนังได้เปิดเรื่องโดยการที่มีสำนักข่าวมากมายกำลังนำเสนอเรื่องที่ประเทศไนจีเรียได้มีการก่อกบฏขึ้นแถมกองทัพกบฏพวกนั้นก็ยังสังหารผู้คนอย่างไม่เลือกหน้าและที่เลวร้ายที่สุดก็คือบรรดาครอบครัวของประธานาธิบดีคนก่อนทุกๆคนก็ได้ถูกกองทัพกบฏสังหารลงไปอย่างโหดเหี้ยมเรียกได้เลยว่าประเทศไนจีเรียในตอนนี้ได้กลายเป็นนรกบนดินไปแล้วซึ่งในระหว่างที่ประเทศไนจีเรียกำลังเผชิญความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่หน่วยนาวีซิลที่มีผู้หมวด AK Water เป็นหัวหน้าโดยที่พวกเขาก็เพิ่งจะพากันกลับมาจากการทำภารกิจแต่ทว่าทันทีที่ทีมของวอเตอร์มาถึงผู้บัญชาการของวอเตอร์ก็ได้เรียกทุกคนประชุมทันทีและเหตุผลที่เขาต้องทำแบบนั้นมันก็มาจากเรื่องที่ประเทศไนจีเรียกำลังเผชิญหน้ากับกองทัพกบฏอยู่ซึ่งจากความอันตรายของพวกกองทัพกบฏผู้บัญชาการของวอเตอร์ก็ได้สั่งให้ทีมของพระเอกของเราลอบเข้าไปนำตัวดร.ลีนาแพทย์สาวที่ทำงานรักษาผู้ป่วยอยู่ในเขตชายแดนของไนจีเรียพร้อมกับบาทหลวงและแม่ชีสัญชาติอเมริกัน2คนออกมาให้อย่างปลอดภัยแต่ยังไงซะภารกิจครั้งนี้มันก็ไม่ใช่ภารกิจง่ายๆเพราะว่าจากสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไนจีเรียทุกประเทศที่สอดมือเข้าไปก็ล้วนถูกมองเป็นศัตรูทั้งนั้นหมายความว่าทันทีที่ทีมของวอเตอร์เหยียบลงสู่พื้นพวกเขาก็จะกลายเป็นศัตรูของกลุ่มกบฏทันทีผู้บัญชาการของวอเตอร์ก็เลยตั้งใจจะส่งทีมของวอเตอร์โดดร่มลงไปในตำแหน่งที่เป็นเป้าหมายตอนกลางดึกและเมื่อทีมของวอเตอร์ได้ตัวเป้าหมายเมื่อไหร่พวกเขาก็ต้องถอนกำลังกลับมาตรงจุดจอดฮอให้เร็วที่สุดพอทุกๆคนในทีมของวอเตอร์ได้ฟังแผนของภารกิจครั้งนี้พวกเขาก็ต่างเข้าใจและรับทราบหลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ทีมของวอเตอร์ได้เดินทางมาถึงตำแหน่งที่เป็นเป้าหมายพอมาถึงพวกเขาก็ได้กระโดดร่มลงไปอย่างเงียบเชียบและรวดเร็วขณะที่คนของดร.ลีน่าที่เดินมาตักน้ำเธอก็ยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าได้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแอบลอบเข้ามาแล้วทางฝั่งวอเตอร์ทันทีที่เขาได้เจอกับหญิงสาวคนนี้พระเอกของเราก็ได้พุ่งตัวไปจับเธอไว้อย่างรวดเร็วพร้อมกับที่เขาก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมไม่ให้เธอตกใจรวมถึงวอเตอร์ก็ยังขอให้เธอคนนี้พาพวกเขาไปหาดร.ลีน่าด้วยทางฝั่งหญิงสาวด้วยความที่เธอเองก็เลือกอะไรไม่ได้เธอเลยต้องจำใจพาทีมของวอเตอร์เข้ามาหาดร.ลีน่าที่กำลังผ่าตัดอยู่และทันทีที่วอเตอร์ได้เจอกับลีน่าที่เป็นเป้าหมายแล้วตัววอเตอร์เขาก็ได้แจ้งไปว่าเขาได้รับภารกิจให้มานำตัวดร.ลีน่าพร้อมกับบาทหลวงและก็แม่ชีอีก2คนออกไปจากโรงพยาบาลนี้อย่างปลอดภัยแต่ดูเหมือนทางฝั่งดร.ลีน่าก็ยังไม่อยากคุยกับวอเตอร์ในตอนนี้เพราะว่าเธอก็กำลังผ่าตัดให้กับคนไข้ที่กำลังจะตายอยู่วอเตอร์ที่เห็นว่ามันยุ่งยากเขาก็เลยสั่งให้ด็อกที่เป็นแพทย์สนามเข้าไปทำงานผ่าตัดแทนดร.ลีน่าเพื่อที่เธอจะได้มีเวลามาคุยกับเขาแต่แล้วหลังจากที่ลีน่าเธอได้รู้ว่าทีมของวอเตอร์มีคำสั่งแค่พาตัวเธอพร้อมกับคนอีก3คนกลับไปด้วยแค่นั้นตัวของลีน่าก็ไม่ยอมเด็ดขาดซึ่งทางฝั่งลีน่าเธอก็ต้องการให้ทีมของวอเตอร์พาคนไข้ของเธออีกกว่า100ชีวิตออกไปด้วยทำเอาวอเตอร์เขาต้องวิทยุกลับไปปรึกษากับหัวหน้าว่าจะยังไงดีแต่แล้วหลังจากที่วอเตอร์เขาได้คุยกับหัวหน้าพระเอกของเราก็เลือกที่จะยอมทำตามความต้องการของลีน่าซึ่งทุกคนในทีมของวอเตอร์ก็งงกันไปเลยว่าทำไมหัวหน้าของเขาถึงทำแบบนั้นรวมถึงพวกเขาก็สงสัยว่าผู้บัญชาการของวอเตอร์สั่งอะไรมากันแน่แต่วอเตอร์เขาก็ไม่ยอมบอกอะไรทำให้ทุกคนในทีมก็ต้องทำตามคำสั่งของวอเตอร์โดยในตอนรุ่งเช้ ว พวกเขาทุกคนก็คอยดูแลคนของดรลีน่าที่พอจะเดินได้ ซึ่งคนเหล่านี้ก็จะเดินทางไปยังจุดจอดฮอพร้อมกับพวกเขา แต่แล้วในระหว่างที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวกันอยู่ ปรากฏว่าตัวบาทหลวงพร้อมกับแม่ชีก็ตัดสินใจจะอยู่ที่นี่ หมายความว่าคนที่เป็นภารกิจของวอเตอร์ก็เหลือเพียงแค่ดรลีน่าคนเดียวแล้ว แต่ยังไงซะ พวกเขาก็ยังมีผู้คนกว่าอีก100ชีวิตที่เพิ่มขึ้นมา และด้วยความที่แต่ละคนก็บาดเจ็บหนักกันอยู่ไม่น้อย มันเลยทำให้การเดินทางไปยังจุดจอดฮอเกิดการล่าช้ามากๆ ไม่หนำซ้ำวอเตอร์ก็ยังต้องคอยสั่งให้หยุดพักเป็นระยะ เนื่องจากดรลีน่าเธอแสดงท่าทีไม่พอใจ ที่ได้เห็นคนไข้ของเธอเหนื่อยล้าเกินไปแบบนี้ แต่ทว่าที่โชคร้ายก็คือในระหว่างที่คนของวอเตอร์กำลังพักกันอยู่ ปรากฏว่าก็ได้มีหน่วยลาดตระเวนของกองทัพกบฏเดินผ่านมาพอดี วอเตอร์เขาเลยสั่งให้คนของดรลีน่าคอยหลบเอาไว้ ส่วนสมาชิกในหน่วยของวอเตอร์ พวกเขาก็จะซ่อนตัวและคอยคุ้มกันให้ และแล้วในตอนที่พวกกบฏเดินเข้ามาใกล้กลุ่มของวอเตอร์ ในตอนนั้นก็ดันมีเด็กคนนึงร้องออกมาพอดี ฝั่งกบฏที่ได้ยินเสียงก็เลยพยายามค้นหาว่ามีใครซ่อนตัวอยู่หรือเปล่า จนพวกกบฏเกือบจะเดินมาเจอกลุ่มของวอเตอร์ที่ซ่อนตัวอยู่แล้ว แต่สุดท้ายหัวหน้าของพวกเขาที่ไม่เจออะไรก็ได้สั่งถอนกำลังออกไปก่อน ในตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้เกิดการปะทะกันทว่าในตอนที่ดรลีน่าวิ่งออกมาเพราะว่าคิดว่าปลอดภัยแล้ว จู่ๆก็ได้มีคนในกลุ่มกบฏที่รั้งท้ายโผล่มาพอดี แต่วอเตอร์ที่ซ่อนตัวอยู่เขาก็ได้ลุกขึ้นมาเชือดคอชายคนนี้ไปซะก่อน มันเลยทำให้ดรลีน่าเธอรอดตายมาได้ทว่ายังไงซะลีน่าเธอก็ตกใจกับการกระทำของวอเตอร์อยู่ไม่น้อย แต่เธอก็ยังเลือกที่จะเดินเข้าไปขอบคุณวอเตอร์ที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ หลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดภาพไปที่โรงพยาบาลของดรลีน่าที่เธอเพิ่งจะออกมา ซึ่งในตอนนี้เองกองทัพกบฏก็ได้มาถึงที่นี่แล้ว และพอพวกมันได้มาเจอบรรดาคนไข้รวมถึงตัวบาทหลวงและแม่ชีที่ได้พาทุกคนเข้ามาซ่อนตัวอยู่ภายในโบสถ์ฝั่งกลุ่มกบฏพอได้เห็นว่าคนตรงหน้าไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกับพวกเขา พวกมันก็เลือกสังหารทุกคนทิ้งอย่างโหดเหี้ยม ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวบาทหลวงที่กำลังร้องขอความเมตตาอยู่ ถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดย้อนกลับมาที่ทีมของวอเตอร์ โดยในตอนนี้พวกเขาก็ได้มาถึงจุดที่นัดกับฮอไว้แล้ว วอเตอร์เขาได้ให้คนของตัวเองปาระเบิดควันออกไป เพื่อเป็นสัญญาณบอกกับฮอที่บินมาว่าพวกเขาอยู่ตรงจุดไหน และหลังจากที่ฮอของวอเตอร์บินลงมาจอด วอเตอร์เขาก็เลือกที่จะพาเพียงแค่ดรลีน่าขึ้นฮอไปเพียงแค่คนเดียว ส่วนคนไข้ของเธอที่พามาด้วย ตัววอเตอร์เขาก็จงใจหลอกลีน่าเพื่อที่จะให้เธอยอมมากับเขาแต่โดยดีแค่นั้น ซึ่งพอลีน่าเธอรู้ความจริง เธอก็แค้นวอเตอร์มากๆ ถึงขนาดที่เธอตบหน้าวอเตอร์และก็ถ่มน้ำลายใส่ไปเลยด้วย แต่ยังไงซะเธอก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้อยู่ดี อีกทั้งพอฮอของวอเตอร์ได้บินออกมาแล้ว ในตอนที่พวกเขาบินผ่านโรงพยาบาลของลีน่าที่ด้านล่างมันก็เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมที่กลุ่มกบฏได้ทิ้งเอาไว้ ตัวลีน่าที่ได้เห็นภาพตรงหน้าของเธอ เธอก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความเสียใจ เพราะว่าคนที่เธอเคยรักษาและช่วยชีวิตเอาไว้ก่อนหน้านี้ ทุกๆคนก็ต้องมาถูกฆ่าตายจากเนื้อมือของพวกกบฏทำให้ลีน่าที่ได้เห็นภาพตรงหน้า เธอก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจจนเกือบจะบ้าไปเลย ส่วนวอเตอร์ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทหารที่ผ่านการรบมามากมาย แต่ภาพที่เขาเห็นมันก็สะเทือนใจเขาอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน และไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร วอเตอร์ก็ได้สั่งให้ฮอบินวนกลับไปตรงจุดที่เขาทิ้งคนของดรลีน่าเอาไว้แถมพอบินกลับมาแล้ววอเตอร์เขาก็ยังบอกให้ดรลีน่าเลือกคนที่จะเป็นตัวถ่วงในการเดินเท้าขึ้นฮอไปก่อนซึ่งดูเหมือนว่าพระเอกของเราก็จะฝ่าฝืนภารกิจของเขาโดยวอเตอร์เขาก็ตั้งใจจะพาคนของดรลีน่าทั้งหมดเดินเท้าไปยังเขตชายแดนคาเมรูซึ่งความจริงทีมของวอเตอร์ควรจะพาแค่ดรลีน่าไปคนเดียวแค่นั้นแต่วอเตอร์เขาก็เลือกที่จะฝ่าฝืนคำสั่งของผู้บัญชาการแต่ทว่าพอวอเตอร์เขาติดต่อไปขอฮอเพิ่มอีก3ลำปรากฏว่าฝั่งหัวหน้าของเขาก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้เนื่องจากในตอนนี้น่านฟ้าของไนจีเรียมันอันตรายเกินไปในตอนนี้ก็เลยจะไม่มีกำลังเสริมอะไรส่งไปช่วยวอเตอร์ทั้งนั้นหมายความว่าวอเตอร์ที่ฝ่าฝืนคำสั่งจนทำให้คนของเขาต้องตกอยู่ในอันตรายก็ต้องหาทางเอาตัวรอดกันเองซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่อันตรายสำหรับทีมของวอเตอร์มากๆไม่หนำซ้ำมันยังมีเรื่องที่มันเลวร้ายมากกว่านี้อีกซึ่งมันก็คือเรื่องที่คนของวอเตอร์ตัวเขาได้จับสัญญาณจากเรดาร์ได้ว่ากำลังมีกลุ่มคนติดอาวุธมากกว่า30คนกำลังสะกดรอยตามพวกเขามาอยู่วอเตอร์ที่สงสัยว่าพวกกลุ่มกบฏตามพวกเขามาทำไมพระเอกของเราก็ได้ดึงตัวดรลีน่ามาถามเกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่ฝั่งลีน่าเธอก็ยืนกรานว่าเธอไม่รู้เหตุผลอยู่ดีทำให้วอเตอร์เขาต้องรีบพาคนที่ตัวเองดูแลอยู่รีบเดินเท้าไปยังเขตชายแดนของคาเมรูให้เร็วที่สุดเพราะว่าในตอนนี้กลุ่มกบฏที่ตามมามันก็ใกล้เข้ามาแล้วระหว่างทางที่กำลังเดินเท้ากันไปอเล็กซ์หนึ่งในลูกทีมของวอเตอร์ก็ได้ถามว่าตัววอเตอร์เขามีเหตุผลอะไรที่ต้องทำถึงขนาดนั้นแต่ฝั่งวอเตอร์เขาก็ยังไม่สามารถตอบได้เพราะว่าตัวเขาก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทว่าเขาก็ยังมีความตั้งใจจะพาคนพวกนี้กลับไปด้วยอยู่ดีทุกคนในทีมของวอเตอร์ก็เลยต้องทำตามคำสั่งของหัวหน้าต่อไปนั่นเองต่อมาหลังจากที่ทีมของวอเตอร์เดินเท้ากันมาสักพักปรากฏว่าพวกเขาก็ได้มาเจอหมู่บ้านของชนพื้นเมืองเข้าซึ่งเรื่องที่เลวร้ายก็คือในตอนนี้บรรดาคนในกลุ่มกบฏพวกมันกำลังลงมือสังหารคนในหมู่บ้านอย่างโหดเหี้ยมโดยไม่สนเลยว่าคนเหล่านั้นจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าคนแก่ทำเอาวอเตอร์ที่ควรจะเดินหลีกเส้นทางนี้ไปยังต้องตัดสินใจลงมือจะจัดการกับเจ้าพวกนี้เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถทนมองความป่าเถื่อนของกลุ่มกบฏได้นั่นเองและแล้วหลังจากที่ทีมของวอเตอร์มารวมตัวกันจนครบวอเตอร์ก็เริ่มนำทีมของเขาเดินฝ่าบุกเข้าไปจัดการกับพวกกลุ่มกบฏทีละคนทีละคนและด้วยความที่ทีมของวอเตอร์พวกเขาก็เป็นหน่วยนาวีซิลที่ถูกฝึกฝนกันมาเป็นอย่างดีการที่พวกเขาจะจัดการกับพวกกลุ่มกบฏที่เป็นทหารธรรมดามันก็เลยไม่ใช่เรื่องที่เกินมือพวกเขาสักเท่าไหร่ทีมของวอเตอร์ใช้เวลาอยู่ไม่นานพวกเขาก็สามารถล้างบางกลุ่มกบฏที่ถล่มหมู่บ้านไปจนหมดทว่าถึงแม้พวกเขาจะสามารถจัดการกับพวกคนชั่วเหล่านี้ได้แล้วแต่สิ่งที่พวกมันได้ทำกับชาวบ้านเอาไว้มันก็เป็นเรื่องที่โหดเหี้ยมเกินกว่าที่มนุษย์จะรับได้ไหวอีกทั้งถึงแม้ว่าลีน่าเธอจะพยายามเข้ามาช่วยชีวิตคนในหมู่บ้านแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะเกินมือสำหรับเธอไปแล้วเหมือนกันทำให้สิ่งที่พวกเขาทำได้ตอนนี้ก็เลยมีเพียงแค่การหยิบอาวุธที่เหลืออยู่และเดินหน้าต่อไปและหลังจากที่กลุ่มของวอเตอร์ได้เดินทางกันมาอีกสักพักพอถึงตอนกลางคืนพวกเขาก็ได้หยุดพักกันก่อนและเนื่องจากที่ผ่านมาพวกของวอเตอร์พวกเขาก็ได้ช่วยชีวิตคนของดรลีน่ามามากมายเหล่าบรรดาคนพื้นเมืองก็เลยเริ่มจะเห็นใจคนในทีมของวอเตอร์ขึ้นมาบ้างซึ่งนั่นก็รวมถึงลีน่าที่เดินเข้ามาดูอาการของวอเตอร์ที่บาดเจ็บด้วยแต่แล้วพอถึงตอนรุ่งเช้าปรากฏว่าโซโลคนที่มีหน้าที่ดูเรดาร์เขาก็ได้เดินมาหาวอเตอร์ที่นอนพักอยู่ซึ่งโซโลก็ได้บอกกับวอเตอร์ไป ว่าเรื่องที่พวกเขาตัดสินใจพักเมื่อคืนน่ะคิดผิดมหันต์เลยเพราะว่าหลังจากที่เขาลองดูเรดาร์ดูแล้วปรากฏว่าในตอนกลางคืนกลุ่มกบฏที่ตามพวกเขามาพวกมันก็ไม่ได้หยุดพักแถมพวกมันยังเดินมุ่งหน้าเข้ามาหาพวกเขาราวกับว่ารู้ตำแหน่งอีกและถ้าเกิดยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอีกไม่เกิน2ชั่วโมงพวกมันต้องมาเจอเราแน่ๆทันทีที่วอเตอร์เขาได้รู้เรื่องนี้พระเอกของเราก็มั่นใจว่าในกลุ่มของลีน่าต้องมีหนอนบอนไซอยู่แน่นอนวอเตอร์เขาก็เลยสั่งปลดอาวุธชาวบ้านทุกคนและได้เริ่มค้นตัวพร้อมกับเค้นถามไปว่ามีใครเป็นสายหรือเปล่าเพียงไม่กี่อึดใจก็ได้มีชายคนหนึ่งวิ่งหนีออกไปอย่างไม่คิดชีวิตมือ sniper ในหน่วยของวอเตอร์เขาก็เลยลงมือยิงจัดการกับชายคนนั้นโดยที่ลีน่าเธอก็พยายามร้องตะโกนให้ทีมของวอเตอร์หยุดแต่ทว่าหลังจากที่วอเตอร์เขาได้ลองค้นตัวชายคนนี้ดูแล้วปรากฏว่าวอเตอร์เขาก็ได้เจอเข้ากับเครื่องส่งสัญญาณจริงๆวอเตอร์ก็เลยเค้นถามไปว่าเขาทำแบบนี้ทำไมฝั่งชายที่ถูกวอเตอร์เล่นงานก็เลยยอมบอกว่าที่เขาต้องทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่ากลุ่มกบฏขู่จะเล่นงานครอบครัวของเขามันเลยทำให้ชายคนนี้ไม่มีทางเลือกนั่นเองแต่ยังไงซะเรื่องนี้มันก็ถือเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆวอเตอร์เขาเลยเลือกที่จะปล่อยให้ชายคนนี้ตายลงไปโดยไม่ช่วยส่วนตัวเขาเองก็ได้กลับไปหาคนในกลุ่มของดรลีน่าและวอเตอร์ก็ได้หยิบเครื่องส่งสัญญาณออกมาพร้อมกับถามออกไปว่ามีใครที่มีเครื่องแบบนี้อยู่อีกหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดยังไม่มีใครยอมปริปากอะไรออกมาวอเตอร์เขาก็จะเริ่มเชือดไก่ให้ลิงดูไปทีละคนโดยที่เริ่มจากชายน่าสงสัยคนนี้ก่อนเลยแต่แล้วก่อนที่วอเตอร์เขาจะได้ลั่นไกปรากฏว่าก็ได้มีชายคนหนึ่งพุ่งเข้ามาขวางเขาเอาไว้และในท้ายที่สุดชายคนนี้ก็ยอมบอกความจริงว่าที่จริงแล้วตัวเขาคืออาเธอร์อาสุกาลูกชายเพียงคนเดียวของประธานาธิบดีคนก่อนไม่หนำซ้ำอาเธอร์เขายังเป็นถึงองค์รัชทายาทเพียงคนเดียวที่เหลือรอดนี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกลุ่มกบฏถึงออกตามล่าพวกเขาแบบนี้ส่วนเหล่าชายฉกรรจ์คนอื่นที่มากับดรลีนาด้วยทุกคนก็ล้วนเป็นองครักษ์ของอาเธอร์ทั้งนั้นและดูเหมือนว่าดรลีนาเธอก็จะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่เธอก็เลือกที่จะไม่ยอมบอกความจริงกับวอเตอร์ซึ่งทางฝั่งของวอเตอร์ถึงแม้ว่าเขาจะโกรธอยู่ไม่น้อยแต่ในเมื่อเรื่องมันเลยเถิดมาขนาดนี้ตัววอเตอร์ก็คงตั้งใจจะทำตามแผนเดิมต่อไปทว่าจากการที่พวกเขาเสียเวลากับเรื่องนี้อยู่นานพวกกบฏมันก็คงจะใกล้มาเจอพวกเขาแล้ววอเตอร์เขาก็เลยส่งเล็กไปวางระเบิดเพื่อจัดการกับพวกกบฏก่อนโดยที่เล็กเขาก็ได้ใช้ร่างของชายที่เป็นสายเป็นเหยื่อล่อและพอศัตรูตรงหน้าเดินมาถึงจุดที่เขาวางระเบิดเอาไว้เล็กเขาก็ได้ใช้ระเบิดถล่มจัดการกับพวกกบฏไปชุดใหญ่ส่วนคนในทีมของวอเตอร์ที่เหลือพวกเขาก็มาคุยกันว่าจะใช้เส้นทางไหนในการหลบหนีต่อไปดีซึ่งระหว่างนั้นเองผู้บัญชาการของวอเตอร์ก็ได้ติดต่อเข้ามาและดูเหมือนว่าฝั่งกองทัพก็จะดูแล้วว่าหนึ่งในคนที่มากับวอเตอร์มีองค์รัชทายาทอยู่ด้วยซึ่งถ้าเกิดเรื่องเป็นแบบนี้มันก็อาจจะทำให้พวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องในการเมืองของไนจีเรียก็ได้ผู้พันเขาเลยมีคำสั่งให้วอเตอร์ทิ้งคนเหล่านี้เอาไว้แต่วอเตอร์เขาก็เลือกที่จะปฏิเสธคำสั่งนั้นเนื่องจากถ้าเกิดเขาทิ้งคนเหล่านี้เอาไว้ยังไงทุกคนก็ต้องถูกกองทัพกบฏลากไปสังหารอย่างโหดเหี้ยมแน่ๆวอเตอร์ก็เลยขอร้องให้ผู้พันส่งฮอมารับเขาดีกว่าและเขาก็สัญญาว่าจะทำภารกิจของผู้พันให้สำเร็จอย่างแน่นอนสุดท้ายถึงแม้ว่าผู้พันจะไม่ชอบใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่แต่ผู้พันก็ให้สัญญากลับมาเหมือนกันว่าเขาจะหาทางส่งเครื่องบินไปรับทีมของวอเตอร์กลับมาให้ได้พอตกลงกันได้แล้ววอเตอร์ก็ได้วางสายไป หลังจากนั้นเขาก็ได้เรียกทุกคนในทีมมารวมตัวกัน ซึ่งวอเตอร์ก็ได้เล่าความจริงให้กับทุกคนได้ฟัง ว่าที่จริงเขามีคำสั่งให้ทิ้งผู้อพยพทุกคนเอาไว้ในป่า และให้พาแค่ดรลีน่ากลับไปแค่คนเดียวเท่านั้นทว่าสามัญสำนึกของเขาไม่สามารถปล่อยให้เป็นแบบนั้นได้วอเตอร์เลยอยากจะถามความเห็นของทุกคนว่าเขาจะเอายังไงดี ฝั่งคนในทีมของวอเตอร์ถึงแม้จะมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการที่วอเตอร์จะช่วยทุกคนเอาไว้ แต่ยังไงซะไม่ว่าวอเตอร์จะเลือกทางไหน พวกเขาทุกคนก็จะอยู่เคียงข้างกันและกันอยู่แล้ว อีกทั้งสำหรับคนที่เหลือ พวกเขาก็มองผู้อพยพที่หนีตายด้วยกันมาหลายวัน เป็นเพียงแค่พัสดุในภารกิจไม่ได้แล้ว สุดท้ายพวกเขาก็เลยมีความเห็นตรงกันว่า พวกเขาจะต้องพาผู้อพยพทุกคนไปส่งยังเขตชายแดนอย่างปลอดภัยให้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะต้องแลกด้วยชีวิตของพวกเขาก็ตามทำเอาด็อกเตอร์ลีน่าที่เห็นวอเตอร์ตัดสินใจแบบนั้น เธอก็ได้เข้ามากอดวอเตอร์ด้วยความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง แต่แล้วด้วยความที่กลุ่มกบฏก็ใกล้จะมาเจอพวกเขาเต็มที ในการเดินทางวอเตอร์ก็เลยให้เจสันคอยสอดส่องดูก่อนว่าเส้นทางด้านหน้าปลอดภัยหรือเปล่าและก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจสันได้เจอความเคลื่อนไหว เขาเลยบอกให้ทุกคนในทีมหยุดก่อน แต่ปรากฏว่ามันก็เป็นเพียงแค่หมูป่าเท่านั้น เจสันเขาก็เลยหันกลับมาบอกทุกคนว่าเส้นทางปลอดภัยไม่มีอะไรทว่าในตอนนั้นเองกลุ่มกบฏที่ซุ่มรออยู่ พวกมันก็ได้ลอบยิงใส่เจสันที่ไม่ทันระวังตัวทำให้เจสันเป็นคนแรกที่ถูกยิงจนบาดเจ็บพอเห็นแบบนั้นวอเตอร์เขาก็เลยใช้ระเบิดจัดการกับเจ้ามือปืนที่เล่นงานเจสัน และเขาก็ได้วิ่งพาด็อกมาปฐมพยาบาลเจสันเอาไว้ ซึ่งก็โชคดีที่เจสันไม่ได้บาดเจ็บหนักอะไรมาก แต่ดูเหมือนว่ากลุ่มกบฏที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็จะมีจำนวนอยู่ไม่น้อย วอเตอร์ก็เลยนำทีมของเขาบุกโจมตีใส่พวกศัตรูอย่างหนักหน่วงทว่าด้วยความที่พวกมันก็มีจำนวนที่มากกว่า รวมถึงเรื่องอาวุธ พวกมันก็พกมาเยอะกว่าอยู่แล้ว ในระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายกำลังปะทะกันอย่างดุเดือดมันเลยทำให้พวกผู้อพยพ และตัวของลีน่าได้ถูกลูกหลงจากแรงระเบิดเข้า ไม่หนำซ้ำในตอนที่วอเตอร์วิ่งกลับมาดูอาการของลีน่าปรากฏว่าโซโลก็ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกยิงจนบาดเจ็บ และเนื่องจากบาดแผลของโซโลก็สาหัสอยู่มากๆ อีกทั้งพวกกบฏมันก็ยังโจมตีมาไม่เลิก ทีมของวอเตอร์เลยจำเป็นต้องทิ้งโซโลเอาไว้ เพื่อที่จะพาคนที่ยังรอดอยู่ถอยกลับไปตรงเขตชายแดนให้ได้ทว่าในระหว่างที่ผู้อพยพกำลังพากันวิ่งหนีไปอยู่นั้น ฝั่งกลุ่มกบฏที่ขนก็มาเป็นกองทัพ พวกมันก็ยังพากันวิ่งกรูเข้ามาใส่วอเตอร์ไม่หยุด โดยที่ทีมของวอเตอร์พวกเขาก็พยายามยืนหยัดสู้ เพื่อยื้อเวลาให้กับผู้คนด้านหลังให้ได้มากที่สุด แต่ในเมื่อทั้งจำนวนคนและก็อาวุธมันแตกต่างกันจนเกินไป มันเลยทำให้คนในทีมของวอเตอร์เริ่มถูกจัดการไปทีละคนทีละคน วอเตอร์เลยจำเป็นต้องล่าถอยเข้ามาในเขตดงหญ้า แต่พวกเขาทุกคนก็ยังเลือกที่จะสู้โดยทุกอย่างที่มี ซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังพยายามยันพวกศัตรูเอาไว้ซีก็ได้ติดต่อไปที่กองทัพเพื่อขอกำลังเสริมมาช่วย แต่กว่าเครื่องบินรบที่เป็นกำลังเสริมจะบินมาถึง ทุกคนในทีมของวอเตอร์ก็ต้องยืนหยัดต่อสู้กับศัตรูตรงหน้านับร้อย โดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะมีชีวิตรอดกลับไปได้หรือเปล่า และแล้วในท้ายที่สุดโดยจำนวนที่มันต่างกันจนเกินไป ในตอนนี้สิ่งที่ทีมของวอเตอร์ทำได้ ก็มีเพียงแค่การรอความช่วยเหลือจากกำลังเสริมที่กำลังจะมาถึงเท่านั้น แต่แล้วก่อนที่คนในทีมของวอเตอร์ทุกคนจะถูกจัดการ ปรากฏว่าเครื่องบินรบของกองทัพก็ได้บินมาถึงพอดี วอเตอร์ก็เลยวิทยุติดต่อไปที่คนขับพร้อมกับปาระเบิดควันเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ทำให้หลังจากนั้นเครื่องบินรบทั้งสองลำที่บินมาช่วยก็ได้ทำการยิงระเบิดปูพรมจัดการกับพวกกองทัพกบฏจนทำให้ในท้ายที่สุดพวกมันก็ได้ถูกจัดการจนราบเป็นหน้ากองและก็ส่งผลให้ทีมของวอเตอร์ที่นอนหลบอยู่รอดตายกันมาได้ทว่าพวกเขาก็รอดกันมาได้เพียงแค่4คนเท่านั้นส่วนทางด้านดร.ลีนารวมถึงคนของอาเธอร์ที่มาถึงเขตชายแดนก่อนหลังจากที่กลุ่มกบฏถูกจัดการไปแล้วในตอนนี้ทุกๆคนที่หนีรอดมาถึงเขตชายแดนพวกเขาก็เลยปลอดภัยมาเลยทำให้แต่ละคนก็ดีใจมากๆที่รอดตายกันมาได้รวมถึงครอบครัวที่แยกกันไปในตอนที่วอเตอร์ส่งคนขึ้นหอมาก่อนในตอนนี้พวกเขาก็ได้มาเจอกันแล้วทำเอาดร.ลีน่าเธอดีใจและปลื้มปิติสุดๆส่วนทางด้านทีมของวอเตอร์ที่พากันรอดตายมาได้พวกเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนของผู้พันที่มาช่วยในท้ายที่สุดคนของวอเตอร์รวมถึงดร.ลีน่าพวกเขาทุกคนก็ได้รับการช่วยเหลือและบินกลับไปยังฐานทัพอย่างปลอดภัยซึ่งในตอนที่พวกเขาบินจากไปเหล่าบรรดาผู้อพยพที่ทีมของวอเตอร์ได้ช่วยเอาไว้พวกเขาก็ต่างร้องเพลงเพื่อแสดงความขอบคุณต่อทีมของวอเตอร์และแล้วในท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Tears of the Sun ฝ่ายุทธการสุริยะทมิฬโดยในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.6 คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato 69% นะครับยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าตัวหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในหนังเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ